อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการคติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากพระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช เจริญ สุวัฒโน เรื่อง ชีวิตลิขิตได้ ตอนที่ 8 เกิดมาแล้วควรทำอะไร คนเรานั้นเกิดมาแล้วก็โตวันโตคืน แก่วันแก่คืน อายุปีหนึ่ง 2 ปี 3 ปีเรื่อยๆไป ไม่นานเท่าไหร่ก็ถึง 10 ปี 20 เป็นหนุ่มเป็นสาว ร่างกายจิตใจเติบโตเจริญ ในระยะนี้ จิตใจท่องเที่ยวไปกับอารมณ์ทั้งหลายเต็มที่ บางทีก็ดีใจ บางทีก็เสียใจ บางทีก็เฉยเมย แต่โลกนี้ไม่เคยทำให้ใครดีใจโดยส่วนเดียว ในทางตรงกันข้ามก็ไม่เคยทำให้ใครเสียใจโดยส่วนเดียวเหมือนกัน ทั้งก็ไม่เคยทำให้ใครเฉยเมยเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เว้นแต่ท่านผู้ที่มีจิตสูงพ้นจากโลก พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า คนนี้มีที่ท่องเที่ยวไปของใจ 18 อย่าง คือเรื่องรูปที่ตามองเห็นอยู่ เสียงที่หูได้ยินอยู่ กลิ่นที่จมูกสูดดมอยู่ รสที่ลิ้นลิ้มอยู่ สิ่งถูกต้องที่กายถูกต้องอยู่ กับเรื่องรูปเสียงเป็นต้นเหล่านี้ที่ได้กระทบมาแล้วที่ใจเก็บมาคิด เรื่องเหล่านี้รวมเป็น6 บางอย่างเย้ายวนให้ดีใจ บางอย่างบดบีบให้เสียใจ บางอย่างกลับให้เฉยเมย แบ่งออกได้เป็น3ชนิดดังนี้ จึงรวมเป็น 18 เรียกว่ามโนปวิจารที่ท่องเที่ยวไปของใจ 18 คนหนุ่มสาวสมมุติว่าอายุ 18 ปี กำลังอยู่ในวัยที่มีจิตใจกำลังท่องเที่ยวไปในที่ท่องเที่ยวของใจทั้ง 18 นี้เต็มที่ ถึงที่ดีใจก็ดีใจเหมือนอย่างว่าทุกอย่างน่ารักน่ายินดีทั้งหมด ถึงที่เสียใจก็เสียใจเหมือนอย่างว่าทุกอย่างน่าเกลียดน่าชังไปทั้งนั้น ถึงที่เฉยเมยก็เฉยเมยไม่สนใจ ด้วยจิตใจกำลังตื่นตัวในเรื่องทั้งหลาย ถ้าขาดสติปัญญารักษาตนรักษาใจอยู่อย่างเพียงพอ ก็น่ากลัวอันตราย เพราะจะเห็นเป็นจริงจังไปกับเรื่องที่ไม่จริงจังเหล่านั้น แต่ถ้ามีสติปัญญาเพียงพอก็จะรักษาใจให้สงบ รักษาตนให้สวัสดีได้ ไม่ใช่จำเพาะคนหนุ่มสาวเท่านั้น ถึงคนปูนอื่นทุกปูนอายุก็ต้องพบกับเรื่องที่น่าดีใจเสียใจ และที่ทำให้เฉยเมยเหล่านั้น และจำต้องมีสติปัญญาเป็นเกราะป้องกันเหมือนกัน พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าไม่ควรเผลอปัญญา ควรตามรักษาสัจจะ ควรพอกพูนการสละ ควรศึกษาสันติ เพราะถ้าไม่เผลอปัญญาพร้อมทั้งสติหมั่นคิดพิจารณาว่า อะไรจริงอะไรไม่จริง จะรู้ได้ว่าอะไรเป็นจริงที่ควรรักษาไว้ อะไรที่ไม่จริงเป็นอสัตย์อธรรม ก็สละออกไปให้หมด ไม่ให้เข้ามาสิงสถิตอยู่ในจิตใจ ดังนี้จึงจะได้สันติคือความสงบของใจ คนที่มีจิตใจเร่าร้อนอยู่ด้วยโลภโกรธหลง ไม่สงบเพราะมีผีสิงอยู่ในใจ คือความผูกพันอยู่กับสิ่งอสัตย์อธรรมทั้งปวง บิดผันครอบงำจิตใจให้วิปริต เหมือนอย่างคนถูกผีสิง ส่วนคนที่มีจิตใจสงบ เพราะไม่ยอมให้ผีอสัตย์อธรรมสิงใจ ทำการสละออกไปให้เหลือแต่ของจริงแท้ เป็นสัตย์เป็นธรรม และรักษาไว้ด้วยปัญญาที่เลือกเฟ้น แต่ทั้งนี้ก็ต้องไม่เผลอปัญญา กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์